สวัสดีครับ เช้านี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันหยุดแต่อากาศหนาวนะครับ ทางอีสานก็ว่า 12 องศาเลย แต่ว่าที่ชัยนาทนี่ก็เย็นเย็นเหมือนกันนะครับ รู้สึกหนาวได้เลย เราก็เพาะหอยเชอรี่สีทองเอาไว้นะครับ วันนี้ก็ไปหาตำลึงมาให้เขาหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีดอกจอกเล็กๆโรยๆไว้ให้เขาเกาะกินกันนี่แหนที่กินหมดแล้วนะครับ เอาแหนใส่ไปด้วยแหนกินกันหมดแล้วนะครับ เป็นอาหารที่เขาชอบมากที่สุดแล้วพวกแหนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีตัวที่ใหญ่ผิดปกติ อยู่ข้างล่างนะครับ น้ำจะเย็นนะครับ ช่วงนี้น้ำจะเย็นกลางคืนก็ต้องเอาอะไรคลุมให้เขาสักหน่อยนะครับว่าจะได้ไม่เย็นจัด แต่ข้างล่างนี่น้ำก็อุ่นๆอยู่นะครับ ดูตัวที่มันผิดปกติ ใหญ่ผิดปกตินะครับ เป็นเชอรี่สีทองแท้นะอันนี้ เห็นมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับเดี๋ยวดูไปไหนละ นี่ตัวหนึ่งนี่2ตัว นี่เป็นทองแท้นะครับ ทองแท้ไปไหนอีก เดินเร็วเหมือนกันนี่อยู่3ตัวนะครับ ไม่รู้ใหญ่ไม่ได้ยังไง3ตัวเนี่ยพวกนี้เหมาะที่จะทำเป็นพวก พ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้เพาะไว้ในกระมังนี่ดูลูกตัวเล็กๆเขาได้เต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้ที่ฟาร์มก็พยายามที่จะลดไอ้ทองสนิมแล้วก็ มาทำเป็น ทองแท้นะครับ ตอนนี้ก็ขยายเนี่ยลูกๆก็เต็มเลยหลายกระมังเลยตอนนี้เพาะเก่งแหละฟ้าใสฟาร์มเพาะเก่งแหละนะครับ แล้วก็ อนาคตก็ตลาดก็น่าจะดีตลาดแล้วอะ นึ่งขายมั่งนะครับ ขายมาซื้อพันธุ์แล้วก็ขายไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปอยู่บ้านใหม่นะครับ จะพาไปอยู่บ้านใหม่ อันนี้เป็นทองแท้นะครับ ต้องคอยสังเกตดูว่าต้นไหนไม่ใหญ่ผิดปกติเราก็ย้ายนะครับ อันนี้ย้ายมาลงบ่อนี่เลย สภาพน้ำก็ อุณหภูมิก็ใกล้เคียงกันแหละเพราะเป็นน้ำประปาเหมือนกันนะครับใช้น้ำประปาใช้น้ำประปานะครับน้ำประปาตอนนี้อุ่นๆก็ไปโปรยไว้ซะหน่อย มันจะได้อุ่นนี่มาอยู่กับไซส์ใกล้เคียงกัน อันนี้ก็เป็นหอยเชอรี่สีทองแท้นะครับ ที่ผมเพาะเอาไว้ พอตัวไหนใหญ่ผมก็จะเอา มาไว้ที่เนี่ยน้ำก็โอเคนะก็ไม่เย็นจัดนะครับ ให้เขาอยู่ไปนี่ให้ดูตัวใหญ่ใหญ่สุดใหญ่สุดในนี้เลยมั้งเนี่ยเดี๋ยว นี่น่าจะเป็นตัวใหญ่สุดในนี้หรือเปล่าแต่เห็นมีอีกตัวที่ว่าใหญ่ใหญ่กว่านี้ไม่รู้แต่ไม่รู้อยู่ไหน อันนี้เป็นทองแท้แต่ก็สวยนะครับ ทองแท้ ถ้าดูเปรียบเทียบกันนะครับ ดูว่า อันนู้นนู่นเป็นทองสนิมทองสนิมเห็นไหมครับจะเป็นสีน้ำตาลเลย เปลือกเขาเป็นสีน้ำตาลไอ้ชุดนี้เดี๋ยวจะเลี้ยงไว้ให้ใหญ่แล้วก็เดี๋ยวจะไปเสียบย่างกับการนึ่งนะครับนึ่งขาย ก็ยังมีอยู่หลายบ่อที่เป็นทองสนิมนะครับ แต่ก็พยายามจะเปลี่ยนให้มันเป็นทองแท้ให้หมดนะครับนู่นตัวใหญ่ตัวอยู่นู่นนะครับ ส่วนตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตรงนู้นตวงหยิบไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นทองแท้ทั้งนั้นนะครับนี่ทองแท้ นี่ซื้อพ่อแม่พันธุ์มาแล้วก็เอามาขยายเอาเอง อาศัยว่าเราเพาะเป็นแล้วไงมันก็เลยรอดเยอะ ตอนนี้เต็มหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นทองสนิมอันนี้เอาไว้นึ่งเดี๋ยวนึ่งขายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะเปิดรับออเดอร์นึ่งขายละ ตัวจะใหญ่หน่อยเพราะว่าไม่ได้ขายทุกวันนะครับ อันนี้มันเป็นทองสนิมนะครับแต่เนื้อเขาดีอยู่ เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวนึ่งแล้วก็ ขายเลยนะครับ พอหมดก็จะเอาทองแท้ลงนะครับ ก็เล็กน้อยครับจากฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ ฝากกดติดตามก็ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามากดติดตามกันตอนนี้ก็มี800ท่านแล้วครับที่มากดติดตามให้ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ใครจะเลี้ยงก็ดู คลิปของฟ้าใสฟาร์มนะครับก็น่าจะ ทำได้ทำเป็นแหละนะครับมีวิธีการสอนการเลี้ยงทุกขั้นตอนนะครับ มีอะไรก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ